รถกูรถเรื่อยๆพังแน่นอนพังแน่นอน ใต้ไฮเวย์ใต้ไฮเวย์โรงพยาบาลใต้ไฮเวย์โรงพยาบาลใต้ไฮเวย์โรงพยาบาล ใต้ไฮเวย์โรงพยาบาลใต้ไฮเวย์โรงพยาบาลมารอรับหน่อยเร็ว
ลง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 
ยื้อได้ยื้อยื้อได้ยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ ตรงขึ้นแลนเราแลนเราแลนเราในแลนเราในแลนเราดีกว่าในแลนเราดีกว่าเทียนในแลนเราไอ้ละไอ้ละเข้าไปในแลน
ให้ลาไป
ต้องถึงแลนแล้วนะต้องถึงแลนแล้ว ใครใครนั่งสองลงเลยลงเลยลงเลยใครนั่งสอง
กูนั่งหนึ่งนะกูนั่งหนึ่งกูนั่งหนึ่ง แท็กฟ้าแท็กฟ้า
ไปพี่ไปไปไป
นะระวังมีไฟนะ
พี่พี่นิวเอาไป
ไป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 ขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อ
ขึ้นรถไม้หมดเลยขึ้นรถไม้หมดเลยขึ้นรถไม้หมดเลย
ไปจุดบนแลนเราไปจุดบนแลนเรา สวยวะ
บอกให้หมด
เจอมันไล่
เพื่อนไปด้วยเพื่อนไปด้วยคนนึงอ่ะ
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมไม่ได้อยากได้คนเก่งครับผมอยากได้คนรวยครับ
มายังไม่มีใครเลยจุดบนแลนเรา
เก่งมันฝึกฝึกเมื่อไหร่ก็ฝึกได้ครับแต่รวยรวยฝึกไม่ได้ครับ วนวนรอบนึงวนรอบนึงไปเซตรอไปเซตรอวนรอบวนรอรอบนึงไปเซตรอเลย
ไม่มึงมาเซตดิมึงมาเซต
มามามาเซตมาเซตมาเซต
ไปไปฝั่งก็ได้นะไว้เล่นฝั่งก็ได้นะ
มีใครไม่ถึงไหมมีใครไม่
มาแล้วนะมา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 
ลงเซตเลยรอรอรับหน่อย
เล่นฝั่งก็ได้
กดดันมันก็ได้นะ
เออเสียงเสียงมึงดังๆเลยนะ
ซอปักไปเลยพี่ซอ
กูปักกดดันมานะกูปักกดดันมานะ
พี่ระวังออกวงนะพี่
แต่อย่าออกวง
เฮ้ยซอซอมันอยู่ใกล้นะเว้ย
เออวงวงห้ามออกวงสีเหลืองใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่มีวงให้เห็นอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่มีวงใช่ต้อง
โอเค มันลงนะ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 เฮ้ย
มาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้า
ชุบเพื่อนเยอะๆนะมึงอย่าลืมนะเว้ยชุบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวยืนแล้วนะมึงปิดกันดีๆนะ
ระวังมารับเลยมารับเลย
รับรับไว้รับเอารับเอารับเอา
ไม่ต้องแยกเยอะนะมาเล่นด้วยกันไหนกลางไฟ
โดดมารอดักอีโมหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย ฮะกูตาย กูตายอะไรอ่ะ เอ้ย คืออะไรอ่ะ
เก็บหน่อยเก็บ เก็บธงหน่อยเก็บธงหน่อย
โอ้ก็ซอย
ตายตาย
มึงเอาตัวเก็บธงดิมึงเอาตัวเก็บธงดิเอาโดนวงเหรอใช่เหรอ มึงเอาตัวเก็บธงดิเอาตัวเก็บธงก่อนดิเอาตัวเก็บธงก่อนดิ มึงเอาตัวเก็บธงดิ
กันหน่อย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 สวยกันหน่อย
เอาตัวเก็บธงดิเอาตัวเก็บธงดิเอาตัวเก็บธงดิ
เยอะเพื่อนหน้าตายเยอะเพื่อนหน้า
หน้าตายเยอะตรงนี้
เอาตัวเก็บธงไอโอตาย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 
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยกูชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยโจโจ ตายตายตายเอาเอาเอาตัวเก็บธงหน่อยโอ้
ตื่นมาเอาเพื่อนตื่นมาเอาเพื่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะ เอาเพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะงี้เขาชุบ
เอาไอ้ไฮเอ็กตายอะไรอ่ะ
โจดิ
เหี้ยเลือดสิบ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  เลือดสิบ มึงเอาตัวเก็บธงดิเอาตัวเก็บธงดิ
ยัดไม้กูหน่อยยัดไม้กูหน่อย
ตายตายตายเอาตัวเก็บธงดิเอาตัวเก็บธงดิมึงไปเอาตัวเก็บธงดิ กูเห็นเมอร์อยู่หน้าแลนด์อยู่เลยดีกว่าพี่เลนมาแล้วเหรอวะ
เฮ้ยเอาวายไปชุบเอาวายไปชุบเอาวายไปชุบ เฮ้ยมึงเห็นป่ะคนนึงเอาเพื่อนไปชุบหน่อยเออเดี๋ยวเล่นกันเยอะเดี๋ยวเล่นกันเยอะ ตายอ่ะ
ชุบชุบชุบไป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 พี่เล่นให้
ปิดตัวชุบ
ตายตาย
ปิดตัวชุบเขาหน่อยมาปิดตัวชุบเขาหน่อย
เอาไปชุบอีกดิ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  ธงดอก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 
อ๋อค่อยๆค่อยๆค่อย
ตัดมาให้
โอ้โหควยแพ้
สวย
แพ้น็อกซี่ ตรงนี้
กันนะกันด้วยนะ
เราเราไม่ไหวกับน็อกซี่เหรอวะ
ไปยัดไปเอ้ยเขาชุบอยู่ตรงนู้น
เกิดยัง โอ้ยกินชุบอยู่
ตื่นแล้ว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 เล่นลงกันดิเล่นลงกันไปดิเล่นลงกันไปดิ
เรียนเข้าผมพี่
โอ้อะไรวะแม่งมุมบักไอสัตว์
ยัดยัดพี่ยัดดิ
รีกันหน่อยรีกันหน่อยเว้ยรีกันหน่อยเว้ยรีกันหน่อยเว้ยเราไม่ค่อยรีกันอ่ะ กูเด้งๆอยู่ไหนยังไม่มีใครเห็นเลย ไม่คนในวอลเราสิบแปดเลยนะแต่แก เยอะนะ ไอ้เหี้ยเขามีสนับต่อยตัดด้วย สวยธงดอบ สวยแล้วน้อง ฉลาดฉลาดโชว์พี่ให้ดูหน่อย
กลางไฟกับเล่นกลางไฟเพื่อนเสียงโก้กับเล่นกลางไฟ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 
กับเล่นกลางไฟ
กับเล่นกลางไฟ XD กับเล่นกลางไฟ XD กับเล่นกลางไฟ XD XD
ชุบไปแล้ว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  กลับมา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 ชุบเพื่อนชุบไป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 กูเล่นให้ชุบไปชุบไปกูเล่นให้
XD มึงเกิดแล้วมึงกลับไปเล่นกลางไฟ
เออ
กลับไปเล่นกลางไฟ
กลับไปกลับไปกลับไป
ผมคาดได้พี่ซอ
กลางไฟกลางไฟ
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
พี่ซอตาย
ตายไหมตายไหมตาย
ตีให้
สวยโทมัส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 กันเพื่อนสวยโทมัส
สวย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 โทษ
ตาย
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่เกินเกินอุ้ยโทมัสเอาเอาเรื่องเกิน
แล้วกลับมาเล่นกลางไฟเลย
โทมัสสวยจัดน้องโทมัสโทมัสเอาโทมัสเอาโทมัสเอาสวยสวยสวยโทมัสเอามึงมึงมึงปิดก่อนปิดปิดสลับปิดตรงนี้หมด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 เสเส
ได้มึงกลับมาเอ็มดีกลับไปมาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟ
เขาเล่นกูเพื่อน
โทษโทษพูดไป
ฝั่งกูชุบตรงรถเลยชุบตรงรถเลยไม่ต้องไปชุบตรงบันไดแล้วชุบตรงรถเลย
เพื่อนอยู่กันหน่อยกันหน่อยนะกันหน่อยนะกันหน่อยนะ
มีเสียงกูกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยมีเสียงกูเท่ากับไม่มีมีเสียง
ตายกูตายอะไรอ่ะ
เก็บตรงนี้หมด
ไอ้ดีกับเล่นกลางไฟไอ้ดีกับเล่นกลางไฟชุบเพื่อนด้วยเอาเพื่อนก่อนพี่โอ๊ตสวยพี่โอ๊ตระเบิดไปเลยพี่โอ๊ตเล่นไปพี่โอ๊ตเล่นไปพี่โอ๊ตเล่นไปไม่ต้องชุบ
เพื่อนกลับมาดิบอกเพื่อนกลับมาดิบอกเพื่อนกลับมาบอกเพื่อนกลับมา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่คุยกันวะวะมึงคุยกันหน่อยดีว่าชุบไปแล้วว่ะสวยปิดชุบปิดชุบไป
หน่อย
ตายตายตายอีก
ไอ้ลงเสียงกูไว้เสียงกูยังอยู่เท่ากับไม่แพ้เสียงกูยังอยู่
ยัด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 
เก็บธงเก็บธง
แก้เพื่อนไหนแก้
ตายอีกไม่ตาย เก็บธงไปสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นจุกไปปิดไปจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มาเล่นลงกูไว้มาเล่นลงกูไว้
มาผม
ตาย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ตายอีก
สวยสวยสวย
มันชุบกันไปไปดูชุบนี้ไปดูชุบนี้ไอชิริวเลยครับพี่ชิริวชิริวเลยครับพี่ใจเย็น
ชุบกันหน่อยเอ็กดีก้มน้อง
สวย
ตายตายปิดตัวชุบไป
ทีบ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 อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกให้ถีบมึงบอกให้กูถีบทำไมตาย
สวยพี่หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนด้วยนะ
ไอ้โทมัสโทมัสโทมัส
เปิดเปิดเปิดพี่ซอ
เปิดไปเตระวังระวังระวังไม้โทมัสระวังไม้
ตาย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 
ปิดให้หมดดิตรงนี้ปิดให้หมดดิปิดผู้หญิงดิปิดผู้หญิงดิ
ไป
ชุบพี่อื่นนะ
ไป
ไป
อ้าวโหตัวแม่งโคตรลำเลย
วะเหี้ย
กันอยู่กันอยู่ชุบไป
ไม่ต้องไม่ต้องชุบบันไดนะชุบชุบหลังรถเอา
เว้ยชุบหน่อยชุบหน่อยเอ็ดีกูหมดชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอ็ดีหมด
พี่ตัวชุบดิดิ
ตายหนึ่ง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 
สวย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 ระวังระวังไม้ตัวมันลำตัวมันลำตัวมันลำอยู่ใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อยเบิร์ดค่อยค่อยเบิร์ด
เดนเดนดักศพเลยดักศพเลย
แล้วหมดแล้ว
ดักศพเลยดักศพเลยดักศพเลย
ภาพเดิมเลยนี่หว่าน็อกซี่ภาพเดิมเลยนี่หว่ากลืนแล้วแต่กลืนไม่ลง
มาอยู่บนรถอยู่
ตายเฮ้ยของกูหมดทุกอย่างแล้วอะเพนเกาะอะไรหมดเลยอะ
คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ยี่สิบ
ใช้ใช้ใช้แบนเน็ตเล่นอ่ะ
เขากันด้วยดีตื่น
ของกูหมดเกลี้ยงเธอดีเดียวกู
เอดีเอดีกูก็หมดทุกอย่าง
เรียกก่อนเลย
รีวอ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 
เอ๊ะมึงเข้าว
รีวอรีวอรีวอ
เพื่อนหน่อยหาเพื่อน
เบต้าเมื่อกี้อะไรอะน้องชาย
ไม่ผมจะให้พี่ยืนให้บูธ ไอ้มีคนมาเล่นอีกเหรอวะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้าหน่อย
กูไม่มีของแล้วนะ
พี่รวย
ทำไมพี่ต่อพี่ต่อเรียกอะไรพี่ต่อ
หนึ่งสองหนึ่งสี่น้อง
ตายข้างนอก
ไอ้ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยโทมัสเล่นดีจริง
เราตายข้างนอก
ไอ้โดนได้ไหม
ครับ
เพนด้วยพี่เพนด้วย
พี่เหล่าน้อย
ทำไมทำไมไปทำไมไปตายข้างนอกอ่ะ
ลำตายอยู่ข้างนอกมาชุบลำมาดีให้เพื่อนข้างนอกกัน
มันมันมันถ้ามันจะมันมันเกือบแพ้เพราะว่าเราแยกกันเล่นนั่นแหละ ถ้าเราอยู่ด้วยกันอะไม่แพ้หรอก
ปกติเล่นด้วยกันไม่เคยแพ้
กลายเป็นไฟแม่งนานขึ้นเลยอะพอชุบตัวไม่ยืนอะของของเวลาเล่นมึงต้องเซตมาแบบ เอ ดี เต็มอะ
เต็มเต็มเกาะเต็มเมืองก่อน
เองแล้วพี่ตายเองไม่เห็นหรอเองเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เขาบอกเขาบอกเขาบอก
โอ้ยพี่คิงอีโก้จัดเลยที่ชุบ
เช็คชื่อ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 หน่อย
ไปเช็คชื่อ
อีโก้
เช็คชื่อนี่เหรออันนี้นี่มามามา
พี่หลับได้ไร
มานี่มานี่มายืนมายืนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ชุบเขาคนเดียวก็พอชุบเขาคนเดียวก็พอ
มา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 หันหน้าหาพี่
เช็คที่นู่นไม่ได้เดี๋ยวมันมีคนเนียนพี่
ชุบชุบขึ้นหมดอ่ะ
สวยสวยเมื่อกี้เราได้เราลีนั่นแหละ แต่ว่าเราจะแพ้ก็เพราะเรากระจาย
ดีนะที่พี่
แต่มึงแต่มึงดึงมึงดึงมึงดึงมาสวยไอเดียวไอเดียวดึงเพื่อนมาเล่นสวย ดึงเพื่อนมาเล่นตรงกลางอะ
พี่คิงตะโกนรวมกันอีก
ไม่แต่พยายามชุบหลังรถเอาดีกว่า ไม่ต้องไปชุบตรงบันไดตรงเนี้ยมันมันจะแยกกันเว้ยมันทำให้เราแยกกันตรงบันไดตรงเนี้ย
ดิวถอดเท้าหน่อย
ชุบหลังรถอ่ะมันจะทำให้เราอยู่กลางไฟ
แต่สนามนี้น่ารำคาญจริงนะไอ้เหี้ย
โจโจดีที่อะไรนะโจดีที่อะไรนะ
ดีที่
พี่ซอยเหยียบมาหน่อยพี่
อยากตีสนามเลยว่ะ
แถวแถวหน้า
ขอบคุณ
แต่แต่
คือแบบ
มัน
ในอนาคต